เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม DayZ นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออ เดี๋ยวเราวันนี้เราภารกิจเราไปตามล่าหมีกันดีกว่า อยากเห็นหมีเขาว่าหมีเซิร์ฟนี้โหด มีเป็นโขลงท่านผู้ชม หมีเป็นโขลงเขาบอก นึกว่าโขลงช้าง แต่มันเป็นหมี งั้นเดี๋ยวเราไปตามล่ากัน มันน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละ ผมว่านะ เราต้องตามเสียงไป ก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะ แล้วก็หาเสียงดูว่ามีเสียงโฮกๆตรงไหนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน วิ่งไปตามเสียงดูก่อนว่า จะมีตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ช่วงนี้จะมาอยู่เกม DayZ บ่อยมากนะครับ แล้วก็ FiveM นะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวอาจจะ stream FiveM นะ ก็ตอนนี้มาเล่น DayZ ก่อน มาตามล่าภารกิจ DayZ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ภารกิจ DayZ ภารกิจล่าหมีของเราก่อนนะ อยากล่าหมีเพราะว่าหมีมันโหดอ่ะ หมีหลายตัวเป็นโขลง อยากเห็นกับตานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าหมีมันวิ่งไวมาก แค่ตัวเดียวนี้ก็แทบจะไม่รอดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดหลายตัวมาเป็นโขลงจริงๆ สามสี่ตัวเงี้ยก็โอ้ยไม่ไหวแล้ว น่าจะต้องตายพลีชีพแน่นอน ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะต้องพลีชีพในดงหมีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขอวิ่งไปเรื่อยๆก่อน ตามเสียงไปเรื่อยๆ ดูก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้อ๋อตอนนี้เราอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่ ตอนนี้เราอยู่นี่ เราต้องวิ่งขวาอ๋อเรามาผิดทาง เราจะไปสุดแมปซะแล้วแม่ วิ่งไปเรื่อยๆโอ้ยถ้าเจอหมีหลายตัวมากกว่า สองสาม ตัวขึ้นไปเราจะเก็บของยังไงเนี่ย ของในตัวเราก็เยอะมากเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้ เดี๋ยววิ่งเก็บหลายรอบเอา เดี๋ยวเรามาร์กจุดไว้ถ้าเกิดเราเก็บไม่หมด ถ้าเกิดเจอจริงๆนะ ก็คือภารกิจนี้เราต้องตามหาหมีก่อน ให้เจอก่อน แล้วเราต้องดูก่อนว่ามันเยอะขนาดไหน กี่ตัว เยอะจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราห่าง safe zone ใกล้ที่สุด สองร้อย เมตร แต่เราวิ่งอ้อมทางซ้ายดีกว่า เพื่อไม่เสี่ยงกับผู้เล่นที่อยู่ใน safe zone แล้ววิ่งออกมาเจอเรานะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งอ้อมเมืองนี้ไปแล้วกัน เราจะเจอหมีหรือเจอผู้เล่นเนี่ยไม่แน่ใจ ก็วิ่งไปก่อน ตอนนี้วิ่งไปก่อน วิ่งไปเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ บอกเลยว่าอาจจะยาวหน่อยในการตามล่าหมี นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นแหละว่าเกม DayZ หมีมันโหดขนาดไหนเนาะ มันเร็วอ่ะ มันวิ่งเร็วมาก มันวิ่งโจมตีเราเร็วมาก ถ้าเกิดว่ามันได้กลิ่นหรือว่ามันได้ยินเสียงเรานะ ก็ผมต้องดูซ้ายดูขวาตลอดเลย เพราะบางทีอาจจะไปเจอแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยแบบไม่ได้ตั้งตัวก็เป็นได้นะ แต่ถ้าเจอหลายตัวจริงๆนะ ผมยอม บอกเลยว่าผมยอม ทิ้งปืน <laughs> แน่นอน นะ ถ้าเกิดว่าเจอประชิดตัวแล้ววิ่งมาโจมตีเราเนี่ย เออ ผมยอมทิ้งปืนเลย น่าจะสู้ไม่ไหว ถ้าเกินสามตัวขึ้นไปสู้ไม่ไหวแล้วล่ะ สามตัวนี้ก็สู้ยากแล้วนะ ตัวเดียวนี่ยังกรี๊ดแตก แต๋วแตกเลยบอกเลย มันวิ่งเร็วอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอเสียงโฮกๆเลย ต้องวิ่งไปเรื่อยๆก่อน โอเค เดี๋ยวเรา เปิดแมปดูนิดนึงว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้ว อ๋อ เราถึงตรงนี้เอง ต้องขึ้นแนวบนอีกนิดนึงเฉียง อ่ะ โอเค ก็ที่ผมไม่เลือกเล่นเซิร์ฟแบบ no mod ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันยากอ่ะ มันยากจริงๆ ยากตรงที่ว่าหายา หายายากมาก และติดเชื้อง่ายมากๆ ก็คือไปไหนไม่รอดอ่ะ บอกเลยท่านผู้ชมวิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไปไหนไม่รอด ติดเชื้อตาย กินอาหารมือเปื้อนก็ติดเชื้อแล้ว แล้วบ่อน้ำหรือว่าน้ำอะไรแบบเนี้ย บางทีมันเกิดแบบไกลแหล่งน้ำมันทำอะไรไม่ได้ไง มันล้างมือไม่ได้ ก็เลยไม่ปลื้มตรงนั้นนิดหน่อย แต่มันคือมัน survival แท้ๆเลยนะ มันเป็นธีมแบบเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะ เออ ฝนตกเราโดนฝนก็ไม่ได้ โดนฝนตัวเปียกก็จะป่วย อะไรแบบนี้ก็คือมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็คือมีมีอาการติดเชื้อบ้างนะ แต่คือเขามียาขายอะไรขาย ผมก็เตรียมยาไว้นิดหน่อย แต่คือเรื่องติดเชื้อเรื่องอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะมี มียาไว้บ้างแล้วนะครับ เตรียมยาไว้แล้ว ก็เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆ ยังไม่เจอเสียงหมีเลยนะ น่าจะสุ่มเกิดตามจุด spawn ของเขานะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีจุด spawn หมีตรงไหนบ้างนะ ก็คือที่เคยเจออ่ะมันจะเจออยู่ใกล้ safe ทางซ้ายนู่นนะนะ อ่ะ เราที่ซ่อมปืน เอาที่ซ่อมปืนไว้ก่อน ก็ยังดี เอ่อ เมืองนี้ เนี่ยท่านผู้ชม เสียงหมีอยู่ทางซ้าย เห็นผมหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะ ผมได้ยินเสียงหมีมาจากทางซ้าย เดี๋ยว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  ผมต้องย่องย่องอ่ะ เสียงหมีมันร้องมาจากทางซ้ายอ่ะ เสียงตัวเดียวนะ เสียงตัวเดียว เสียงตัวเดียว โอ้ย ขอให้โชคดีแค่ตัวเดียวก็พอนะ ไม่เอาหลายตัว แล้วเสียงก็เงียบไปแล้ว อ๋อนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นเป้าหมายแล้วท่านผู้ชม ผมเห็นเป้าหมายแล้วเนี่ยเห็นไหมตรงเป้าผมเลยยืนอยู่หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวดูอีกว่ามีอีกหรือเปล่าโอ้ยโอ้ย นี่ผมเห็นหนึ่งตัวเดี๋ยวยิงเลยแล้วกัน ปุ้ง ปุ้ง อ้าวเรียบร้อย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วท่านผู้ชมไปแล้ว นี่เนี่ยขอ โอ้ยโอ้ยได้แล้วท่านผู้ชมหนึ่งตัวแต่ผมว่าเกือบตาย โอ้ยเกือบตายเกือบตาย หนังแตกก็ไม่รู้ นี่ไงหมีตัวเป็นๆนะครับเราได้เห็นหมีแล้วท่านผู้ชมหนึ่งตัว โอ้ยผมนึกว่าเป็นฝูง ถ้าเป็นฝูงเราแย่แน่เห็นไหมท่านผู้ชมแป๊บเดียวมันวิ่งมาถึงเราแล้วอะ เห็นไหม ที่ผมจะวิ่งอะผมนึกว่ามีหลายตัวผมจะวิ่งเข้ากระท่อมนี้ไง เออแต่หันไปมองแล้วเอ้ยมีตัวเดียวโอเคมีตัวเดียวเราฆ่าได้ ถ้ามีหลายตัวไม่ไหวหนังแดงป่ะโอ้ไม่แดงโอเคอยู่ โอ้ยไส้เส้ยกระดูกเยอะมากแล้วไขมันเราได้เนื้อมาแล้วกับหนังท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ตั้งหลักแป๊บนึงหลบก่อนเผื่อมีคนมานี่เราได้เนื้อหนังเราได้หนังมาสองแผ่นแล้วก็เนื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ภารกิจต่อไปก็คือเราต้องไปขายเนื้อ เราเจอหมีหนึ่งตัวโอ้ย โชคดีเราเจอแล้วนะครับคลิปนี้ใช้เวลาไม่นานเจอหมีแล้วโอเคแปดร้อยเมตรวิ่งกลับ trader ไปขายเนื้อกันขายหนังหมีด้วย นะครับ ไปแล้วภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะครับเราเจอหมีแล้ว ถือว่าสำเร็จภารกิจนะในการตามล่าหมี สำเร็จสำเร็จภารกิจนี้เราสำเร็จแล้ว ก็คือ ความยากอีกอย่างหนึ่งคือวิ่งจะกลับ trader ยังไงให้ปลอดภัยโดยไม่เจอผู้เล่นคนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แต่มีคนเขาบอกผู้เล่นในเกมเขาบอกว่าเซิร์ฟนี้หมีมาเป็นโขลงอันนี้แต่เราเห็นแค่ตัวเดียวนะ ไม่รู้ว่าจุด spawn หมีตัวอื่นจุดอื่นมันจะเจอหรือเปล่านะหรือว่าเขาปรับแก้ให้เกิดแค่ตัวเดียวแล้วนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็มาตามที่เขาบอกอะ่ะอยากเห็นว่ามันเป็นโขลงจริงไหมแต่มาเจอก็ตัวเดียว เราได้ทำการสังหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเดียวเนาะเห็นไหมเมื่อกี้ผมยิงหลายนัดมากนะกว่าจะตาย สี่ห้านัดได้มั้งนะถ้าจำไม่ผิดผมใช้กระสุนไปเท่าไหร่นะ จากสิบเจ็ดนัดหรอผมใช้กระสุนไปก็ประมาณอุ้ยหลายนัดหรอแปดเก้านัดหรอ น่าจะประมาณนั้นนะมั้งแปดเก้านัดผมยิงนัดแรกเสร็จแล้วผมก็ซ้ำต่อใช่ไหม ไม่ได้จำกระสุนผมจำได้คร่าวๆว่ากระสุนมีสิบเจ็ดนัด ยิงตอนนี้เหลือแปดก็เท่าเท่ากับว่าใช้กระสุนไปเก้านัดเลยอ่ะโอ้อย่างโหด ฆ่าหมีตัวหนึ่งใช้กระสุนประมาณ แปดเก้า นัดเลยนะ แต่ถ้าเป็นปืนกลผมว่าน่าจะหมดแม็ก <laughs> ผมว่าน่าต้องรัวหมดแม็กแน่เลยปืนกล อันนี้มันเป็น auto snipe ไง auto snipe แบบ ยังไงอะใช้กระสุนจุดสามศูนย์แปดไง ความแรงก็เหมือนปืน snipe นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นผู้เล่นใส่เกราะใส่ชุดเต็มก็สองนัดตาย สองนัดแตก นะ ถ้าเป็นกวางก็นัดเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นผู้เล่นเข้าหัวนัดเดียวก็ตายเหมือนกันปืนนี้นะที่ผมใช้ เมื่อกี้ยิงหมีก็ไปก็หลายนัดอยู่นะ ปัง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 โห น่าจะได้อยู่นะ เก้านัด ไม่ได้นับไง พวกเมื่อกี้ตกใจ นิดเดียวอีกนิดเดียว เราจะเข้าเทรดแล้วอีกนิดเดียวนะท่านผู้ชม นี่ข้ามสะพานนี้ไปอีกนิดนึง เราเข้าเขตแล้วเนี่ย โอเค เราเข้าเขตแล้ว เราปลอดภัยแล้ว ภารกิจเราสำเร็จแล้วท่านผู้ชม อ่าสำเร็จแล้วนะครับ ปลอดภัยหายห่วง หายใจได้ทั่วท้องแล้ว ว่าเราไม่ต้องเกรงว่าจะเจอผู้เล่นแล้ว โอเค เราปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเรามาขายเนื้อหมีกับหนังหมีให้ท่านผู้ชมดูว่าเซิร์ฟนี้ราคาดีหรือเปล่านะครับ ก็ หนังหมีอยู่ไหน นี่หนังหมี โอ้ ราคา สามพันห้าร้อย เนี่ย ตอนหนึ่งชิ้นนะ หนังหมีหนึ่งชิ้น สามพันห้าร้อย เดี๋ยวผมเอามาถือให้ท่านผู้ชมดูว่าชิ้นมันใหญ่ขนาดไหน ดูดิ ดูชิ้นใหญ่มาก ท่านผู้ชมดูดิ ชิ้นเบ้อเร่อเท่อเลยดูดิ ภารกิจตามหาหนังหมีเราสำเร็จแล้ววันนี้ นี่หนังหมี นะครับ นี่ ไง หนังหมี อ่ะสวยงามแผ่นเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวให้ดูในตัวก็ได้ นี่แผ่นเบ้อเร่อเลยเห็นไหม นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูชัดๆเลยว่าหนังหมีแผ่นใหญ่มากนะครับ หนังหมีแผ่นใหญ่มากนี่ ภารกิจตามล่าหนังหมีเราได้แล้วนะครับ หนังหมี อ่า ดีใจได้ล่าหมี แล้วก็ได้เจอหมีด้วยเห็นหมี <laughs> ได้เห็นหมี โอเค ขายเลยแล้วกัน สองชิ้นก็ เจ็ดพัน นะครับ ส่วนเนื้อก็ชิ้นละ หกร้อย นะ ราคาซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ขาย หกร้อย นะครับ ตอนแรกราคามันน่าจะแพงกว่านี้นะผมว่า นี่ไง ตัวเดียวได้หมื่นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ หมื่นสอง หมื่นสาม โอ้ย ตัวเดียวได้หมื่นสามท่านผู้ชม ถือว่าเงินเยอะมาก ตัวเดียวหมื่นสาม นะครับ เงิน อ่า ตอนนี้เรามีเงินแสนสองแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่า ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม เราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะ เราทำภารกิจสำเร็จแล้วในการล่าหมีของเรานะครับ อ่า สำเร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายเนาะ สำเร็จภารกิจแล้วพาท่านผู้ชมมาล่าหมี แล้วก็ได้เห็นหมีตัวเป็นๆแล้วนะครับ ภายในเกม DayZ เนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย